<laughs> ใช่ครับ เราส่งการ์ดไปเกรดที่ SQC กันอีกแล้วนะฮะในรอบนี้เนี่ยผมส่งไปทั้งหมดถึง สิบสอง ใบด้วยกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มแกะกล่องแล้วไปดูกันว่าเราได้เกรดอะไรบ้างเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องของรายละเอียดที่เราสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังของ Slab SQC ก่อนละกันนะเพราะว่าครั้งที่แล้วเองเนี่ยเราพูดถึงแต่ยังไม่ได้โชว์ให้เห็นนะว่ามันเป็นยังไงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าการที่เขาส่ง slab มาให้เรานะครับเขายังไม่ได้อัปโหลดภาพต่างๆนานาขึ้นในเว็บไซต์ของเขาในทันทีนะอาจจะใช้ระยะประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์หลังจากที่เราได้ของนะครับในรอบนี้เนี่ยผมจะให้ดูรายละเอียดของตำหนิการ์ดแต่ละใบที่เราได้ เก้าจุดห้า บ้างได้ เก้า บ้างหรือว่า สิบ ทองเนี่ยหน้าตาของมันเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยเพราะผมบอกได้เลยว่าความละเอียดนะครับในการตรวจตำหนิการ์ดแต่ละใบของ SQC เนี่ยมันชัดเจนมันละเอียดยิบนะครับแล้วก็แจกแจงมาหมดเลยว่าทำไมคะแนนถึงโดนหักนั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าดีใจมากๆว่าเขาเองเนี่ยตรวจค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็มีหลักฐานให้เราเห็นได้ชัดว่านี่คือสิ่งที่เป็นมาตรฐานหรือการคำนวณคะแนนของเขานะครับอ่ะโอเคไปดูกันก่อนเลยหลังจากที่เราสแกน คิว อาร์ Code แล้วนะครับมันก็จะพามาที่หน้าเว็บเพจหลักของตัวของ SQC นั่นเองนะจริงๆแล้วคือเราเข้ามาเฉยๆก็ได้ไม่ต้องสแกนก็ได้อันนี้แล้วแต่คนจะสะดวกเลยนะครับเพราะว่าตรงตัวของ คิว อาร์ Code นะมันจะมีตัวเลขอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะเราสามารถกดมา search ได้ในส่วนของ Gallery เนี่ยถ้าเราส่งเกรดการ์ดใน category ไหนไปเองเนี่ยก็สามารถใส่ได้เลยว่าเออเราจะดูอะไรนะครับอย่างของผมเองเนี่ยส่งทั้งโปเกมอนแล้วก็ตัวของ Union Arena นะครับซึ่งมันจะอยู่คนละหมวดกันแล้วก็สามารถดูที่ Sport Card and Other ได้นั่นเองนะครับแล้วก็กด search ทั่วไปจริงๆเราแค่กดหาก็ได้เหมือนกันเนาะกดหาปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่ตัวเลขค้นหาไปอาจจะเป็น เอส เอ็น สามสาม หรือ สามสี่สามหนึ่ง แล้วแต่คนนะครับที่ได้ตัวเลขไปเราสามารถกดเข้าไปดูได้เนาะอันนี้เนี่ยผมเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าการ์ดใบไหนที่ผมจะเอามาให้ทุกคนดูบ้างเนาะสำหรับใบแรกของเรานะครับจะเป็นตัวของ อี วี Promo นะที่ได้เป็นในส่วนของ เก้าจุดห้า นะครับและ Surface เองเนี่ยได้คะแนนเพียงแค่ แปดจุดห้า เท่านั้นนะครับเหตุผลเองเนี่ยก็เป็นเพราะว่าการปริ้นของการ์ดเองเนี่ยมันค่อนข้างไม่ดีสำหรับใบนี้แล้วกันเนาะมองตาเปล่าเองเนี่ยเห็นบ้างแต่ไม่ได้ชัดหนักขนาดนี้นะครับเราสามารถกดดูรูปนะครับในแต่ละอันได้เลยว่ามันมีอะไรบ้างเขาถ่ายเก็บทุกตำหนิเลยที่เขาเจอมาด้วยสายตาของเขาเองเนาะอย่างที่เห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีรอยปริ้นที่ผิดพลาดนะครับมีรอยขีดไปมาขอบการ์ดไม่ค่อยดีอันนี้ผมต้องบอกตามตรงว่ามันคือการผลิตนะมันไม่เกี่ยวกับมือผมแน่นอนเพราะว่าตัวของการ์ด promo เนี่ยมันอยู่ในซองถูกปะเราแค่ตัดส่งมาก็เรียบร้อยแล้วและข้างในมันก็ไม่มีอะไรพอที่จะถูไถอะไรได้ขนาดนั้นนะหรืออาจจะมีโอกาสระหว่างทางก่อนที่จะถึงมือเราเองเนี่ยมันก็อาจจะไปขูดนู่นขูดนี่มาได้ค่อนข้างเยอะนะเนี่ยสังเกตไหมมันชัดมากเลยนะครับแล้วก็ มีรอยเยอะมากจริงๆเนี่ยอย่างรอยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขาก็เห็นได้เก็บมาหมดครบทุกอันเลย หลังจากที่เขาถ่ายรูปครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเขายังมีอ่ะรูปนี้เป็นรูปเรียกว่ารูปสรุปแล้วกันนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีรอยตรงไหนบ้างนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าข้างหน้าเรานี่คือแบบสวยสดงดงามสุดๆเลย ไม่มีอะไรพลาดเลยนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไม centering เราได้สิบ corner เราก็ได้สิบนะครับ edge ก็ได้สิบข้างหน้าไม่มีรอยขีดข่วนเลย แต่ว่าด้านหลังเองเนี่ยคือรอยขีดข่วนเยอะมากเขาก็จะมีรอยขีดแบบว่าเขียนตามความเป็นจริงเลยว่าการ์ดของเราด้านหลังเนี่ยมันมีรอยตรงไหนบ้างขึ้นลงซ้ายขวาทะแยงเป็นยังไงเขาขีดไฮไลท์ไว้ให้หมดเลยนะครับเราสามารถดูได้เลยว่าเออมันเป็นตรงนี้นะคะแนนมันเลยโดนหักไปนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยเป็นตัวของโอมาจิโอนะครับอันนี้ก็ได้ เก้าจุดห้า เหมือนกันซึ่งอันเนี้ยน่าเสียดายตรงที่ว่าเออ surface มันเป็น เก้า ซึ่งผมเองเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเราไม่เห็นจริงๆนะครับว่ามันมีอะไรที่มันเป็นตำหนิบ้างบางทีเนาะถ้าเราไม่ได้ใช้กล้องส่องอะไรขนาดนั้นนี่ผมหมายถึงว่าตาเปล่าที่แบบดูการ์ดเฉยๆเนาะทีนี้เนี่ยไอ้ เก้าจุดห้า โอมาจิโอเนี่ยทำไมมันถึงโดนหักนะครับเขาก็มีรูปมาบอกให้อย่างชัดเจนเลยนะก็อย่างเช่นอันนี้ก็จะมีรอยขีดนิดนึงเนาะอันเนี้ยถ้าเราสังเกตเห็นก็จะมีขีดเป็นลายปริ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นปริ้นเหมือนกันตรงแด่วเลยนะคือถ้าสมมติมันเป็นรอยที่มาจากผมเองเนี่ยมันไม่ควรจะเส้นตรงขนาดนี้นึกออกไหมอันนี้คือแบบผิดที่ปริ้นอย่างเดียวเลยนะรอยปริ้นไม่ดีเนี่ยปริ้นมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ยขีดเส้นตรงเนี้ยคือบางทีเราไม่เห็นนะมันอันนี้คือมันซูมแบบไม่รู้กี่คูณนะก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆนะอันเนี้ยเห็นไหมการ์ดนี้เนี่ยมันมีหลุมด้วยคือผมไม่เห็นเลยด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> เออพอเรามาเห็นอย่างนี้ทุกอย่างปุ๊บเนี่ยอ่ะโอเค surface เป็นเก้ามันมันเข้าใจได้อย่างชัดเจนเลยเพราะว่าจริงๆแล้วผมเห็นขนาดนี้เนี่ยถ้าส่วนตัวผมผมอาจจะให้ต่ำกว่าเก้าก็ได้นะเออนึกออกไหมเพราะมันก็มีรอยนู่นรอยนี่ค่อนข้างเยอะนะครับและแน่นอนว่าเขาก็สรุปมาให้เรียบร้อยเลยนะอย่างการ์ดนี้เองเนี่ยด้านหลังคือสวยสดงดงามคมกริบไม่มีอะไรน่าตำหนิเลยนะครับส่วนข้างหน้าเองเนี่ยมีขีดเยอะแยะเลยเห็นไหมขีดนี้ขีดนู้นขีดนั้นมีจุดตรงนี้อ่าขีดตรงนั้นเพิ่มอีกนิดหน่อยอ่านี่ก็เป็นตำหนิที่เห็นชัดเจนนะครับมันจะไม่เหมือนแบบว่าของ พี เอส เอ ที่แบบว่าส่งไปแล้วก็ลุ้นอ่ะบางคนได้เก้ามาแงะแคลกออกส่งใหม่ได้สิบ <laughs> มันไม่มีหลักฐานหรือมันไม่ได้บอกเลยว่าจริงๆแล้ว standard มันเป็นยังไงนะครับโอเคถึงแม้ว่าในเว็บมันจะเขียน standard มาประมาณนึงแล้วเนาะแต่ตัวอักษรกับรูปภาพความเป็นจริงมันก็บ่งบอกอะไรไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะเนาะอันนี้คือละเอียดมากๆนะครับและนี่คือตัวอย่างนะสำหรับตัวของการ์ดได้สิบทองนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นตำหนิอะไรสักอย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาสามารถมองข้ามได้หรือเปล่าอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าขั้นสุดท้ายแล้วคือถ้าเกินอย่างนี้เราจะหักแต้มนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของอาเซอุสนั่นเองนะครับได้สิบทองไปแล้วก็เป็นการ์ดทองอีกหนึ่งใบนะครับสำหรับตัวของกราดอนนั่นเองอันนี้คือสิบ perfect ที่แท้จริงนะครับตำหนิไม่มีรูปอะไรไม่มีทั้งนั้นเลยนะไม่ต้องมานั่งเขียนอะไรทั้งนั้นนี่เอาไปเลยเต็มๆเลยครับสิบทองไม่มีตำหนิอ่ะหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกโอเคนะคือถ้าสมมติว่ามันเป็นสิบทองจริงๆเองแล้วเนี่ยผมว่านะสำหรับคนที่สะสมจริงๆเนี่ยครับอันนี้จะเป็นสิ่งของที่มีมูลค่ามากๆเลยเพราะทั้งหมดที่ผมให้ดูเนี่ยมันคือ เก้าจุดห้า แล้วก็มีรอยเยอะรอยน้อย สิบ perfect และ สิบ perfect สุดๆเลยเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าเขาเองเนี่ยละเอียดละอ่อนมากๆเลยนะครับก็เรียกว่าไม่มีอะไรปล่อยผ่านไม่มีปล่อยเกรดแน่นอนนะแล้วถ้าเราไปดูในแกลเลอรี่เองเนี่ยสิบทองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีเยอะด้วยเนาะเพราะนั้นสำหรับใครที่สะสมเองเนี่ยสิบทองผมว่าเป็นอะไรที่ เยี่ยมคือชัวร์แหละว่าการนี้ไม่มีตำหนินะครับอ่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพูดมานานแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการในรอบนี้หน่อยแล้วกันนะว่าทั้งหมดสิบสองใบที่ผมส่งไปเองเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะดูกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเราจะรีบเปิดกันหน่อยละกันเนาะเพราะว่าเรามีการ์ดประมาณนึงจะเรียกว่าหลายใบก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็แค่สิบสองใบเองอะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ผมบอกก่อนนะครับสำหรับสิบสองใบนี้เองเนี่ยผมส่งในงาน บี เอส ที ป่ะผมจำไม่ได้ว่าชื่อนั้นหรือเปล่านะครับซึ่งจะมีโปรในงานเหมือนกันว่าเออส่งไปลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เนาะใครจะอดใจไหวใช่ไหมแต่ทางนี้ทางนี้เนี่ยผมส่งไปนะครับก็มีในส่วนของ custom label ทั้งหมดถึงสองอันด้วยกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอ้อนี่ <laughs> สั่งแล้วเขาแถมมาด้วยนะครับผมจำไม่ได้ว่าโปรเขาคืออะไรแต่ว่าก็จะมีเป็นเคสซิลิโคนมาสีแดงด้วยนะเออรู้เหมือนรู้เหมือนรู้ว่าผมชอบสีนี้ขอบคุณนะครับตรงนี้ก็จะมี อ่ะ stack อันนึงแล้วก็เหมือนเดิม top load กลับมาซึ่งผมก็จะเอาไว้ส่งกับเขาต่อไปเรื่อยๆนะประหยัดดีเหมือนกันอันนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าเป็น custom นะเพราะนั้นเรามาดูกองนี้ก่อนเลยละกันนะครับเออเพราะว่าไอตอนที่ผมไปเนี่ยผมมีไปสุ่มการ์ดในร้านกูดกูดคาร์ดนั่นเองนะครับแล้วก็ได้มาอันนี้ก็เป็นของคุณเจโอซ่าที่ให้ผมละกันเนาะไม่ใช่ดวงของผม
เฮ้ยสองดาว
อะไรอ่ะ
สองดาว
สองดาวแปลว่าอะไรอ่ะหุยที่ได้มาเนี่ยไม่ใช่ดวงผมมาดูกันเลยละกันนะ stack นี้ก็จะมีทั้งหมดถึงสิบเอ็ดใบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะเป็นโปเกมอนอย่างเดียวนะครับ เรามาดูกันเลยนะอันนี้จะเป็นอะไรก่อนจะเริ่มกันเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่มีใบไหนต่ำกว่าเก้านะครับไม่แน่ใจว่าจะมีถึงสิบหรือเปล่าแต่น่าจะมีใบหนึ่งที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะสิบได้อยู่แต่ไม่ไม่ perfect แน่นอนนะครับกองเนี้ยถ้าได้ทองคือเกินคำบรรยายมากๆโอเคป่ะใบแรกนะครับจะเป็นอะไรมาดูกันหนึ่งสอง ฮึบ เฮ้ยได้สิบเลยเหรอเฮ้ย <laughs> อันนี้เป็นแก๊งนกสามช่านะครับ Fire Thunder Freezer นั่นเองนะเป็นการ์ด tag team ของภาษาไทยนะครับและได้สิบจริง Surface เก้าจุดห้า เอ๊ะมันทำไมนะ <laughs> อาจจะเป็นด้านหลังหรือเปล่าเดี๋ยวผมค่อยไปสแกนดูทีหลังนะแต่ว่าคลิปนี้ไม่น่าได้เห็นนะเพราะว่าเท่าที่ผมไปดูมาในเว็บแล้วเนี่ยเขายังไม่ขึ้นโชว์เนาะสำหรับการ์ดใบนี้นะครับ โอ้โห เฮ้ยเปิดมาได้สิบเลยอะต้องบอกตามตรงนะว่าก่อนส่งเองเนี่ยผมก็ทำการเช็คนะครับแล้วก็ทำความสะอาดประมาณหนึ่งเนาะเพราะบางทีเองเนี่ยผมเจอการ์ดบางใบมันก็เหมือนมีรอยนิ้วมือติดอยู่หรือมีรอยนู่นนี่นั่นผมก็ช่วยเช็ดช่วยอะไรเช็คดีๆอ่ะเออก่อนส่งก็ลองเช็คสภาพกันนะครับไม่ใช่แบบว่าได้มาแล้วส่งเลยอันนั้นก็จะดิบเกินไปหน่อยนะแต่อันนี้ได้สิบมาอันแรกเลยนะครับอันต่อไปจะ เก้าจุดห้า หรืออะไรผมไม่น่าจะมีปัญหาแล้วใบที่สองนะครับ การ์ดส่วนใหญ่ในรอบนี้จะเป็น tag team นะผมส่งเกรดอันนี้เป็นเซต tag team ประมาณเก้าใบนะครับส่วนสามใบที่เหลือผมน่าจะสุ่มๆใส่เข้าไปแหละใบที่สองนะครับมาเป็นของฮึบ โอ้ยได้ เก้าจุดห้า จริงเหรอ Glaceon V-Star นะครับแน่นอนว่าเป็นการ์ดภาษาไทยนะอันนี้เองเนี่ย Surface เก้าจุดห้า และ Edge เป็นเก้านะครับโอ้โหน่าเสียดายนะแปลว่าน่าจะหนักเหมือนกันนะครับการให้คะแนนเก้าของตัวของ SQC เองเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะมีตำหนิที่น่าจะเห็นได้ด้วยตาด้วยซ้ำนะโอ้ถ้าดูตอนนี้มันน่าจะดูยากเหมือนกันแฮะเป็น เก้าจุดห้า นะครับสำหรับตัวของ Glacia V-Star หรือว่า Glaceon ในตัวของภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับโอ้โห ดูดียังไม่มีเก้าเลยนะอย่างที่ผมบอกอะว่ายังไงมันมีสิบอยู่แล้วนะครับซึ่งเอาจริงๆมันคือใบตะกี้แหละที่เหลือผม <laughs> ถ้ามันสิบอีกนี่จะดีมากนะครับมา tag team ใบที่สามนะครับไม่รู้ tag team หรือเปล่าอ่ะมันน่าจะสลับไม่ได้เรียงมาไหมนะหนึ่ง สองฮึบ เก้าจุดห้า นะครับเป็นตัวของเกงก้านั่นเองนะอันนี้ centering จะเบี้ยวหน่อยนะครับถ้าแบบดูตาเปล่าจะเห็นค่อนข้างชัดเลยนะว่าข้างบนหนาข้างซ้ายหนานะครับแล้วขวาบางล่างบางอันนี้ชัดอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้คือผมชอบส่วนตัวแหละเกงก้ากับคนเป่าท่อ <laughs> ผมว่าไม่น่ามีใครมองว่าเขาเป่าท่อเลยอันนี้ก็จะเป็นตัว centering เก้าจุดห้า นะครับแล้วก็เป็น surface เก้าจุดห้า เนาะก็จะเสียดายไปนิดนึงนะเพราะถ้าได้สิบอีกอันนึงเท่ากับว่าอันเนี้ยเราจะได้สิบทันทีนะครับตอนนี้เราได้ เก้าจุดห้า มาสองอันแล้วนะแล้วก็ได้สิบมาอันนึงเนี่ยยังไม่มีสิบทองแล้วก็ยังไม่มีเก้าเลยนะแต่ผมเหมือนรู้สึกมันต้องมีเก้าอันนึงดิเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าผมจะทำอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันสำหรับเกรดใน SQC นะครับจะได้ลุ้นไปด้วยกันเนาะการ์ด tag team ใบต่อไปหรือเปล่าใช่น่าจะการ์ด tag team แล้วนะครับหนึ่ง สองฮึบ เก้าจุดห้า โอ้โหมันไม่ใช่ใบ tag team สักทีแต่อันนี้โอเคอันนี้ครบแล้วนะสามใบที่ไม่ใช่ tag team ที่เหลือคือ tag team หมดแล้วนะครับอันนี้เป็น เก้าจุดห้า นะครับเป็น Koraidon อี เอ็กซ์ นั่นเองนะเป็นระดับ เอส เอ อาร์ นะครับผมการ์ดสวยงามแล้วก็อันนี้ผมสั่งเป็นแบบว่า full custom ไปซึ่งสวยเนาะดูนี่ข้างบนข้างล่างคือแบบไปในโทนเดียวกันมากๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีแบบความวิบวับนิดหน่อยแต่ผมว่ามันเข้าดีกับการ์ด เอส เอ อาร์ นั่นเองนะคือถ้าสมมติว่ามันไปอยู่กับการ์ด เอ อาร์ ผมรู้สึกว่ามัน matte เกินไปสำหรับการ์ดเนาะการ์ดมันไม่ได้มีความ holo หรือแบบวิ่งวับเยอะเป็นพิเศษเนาะซึ่งมันก็อาจจะแบบคนละ feel กันกับตัว label ของ SQC นะแต่ว่าอันเนี้ยพอมาคู่กันปุ๊บผมว่ามันสวยเลยนะเป็น เก้าจุดห้า นะครับ Edge เนี่ยโดนหักไปแล้วเป็น Surface นะครับ Surface ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะโดนหักค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็น่าจะเป็นรอยอะไรที่แทบจะมองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับโอ้เอาจริงๆอันนี้ก็ค่อนข้าง clean มากเลยเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะต้องพยายามลองส่องกับแสงมากกว่านี้นะครับแต่สวยอันนี้ชอบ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 ครับชอบมากชอบชอบมากๆ <laughs> เออขอบคุณสำหรับคนที่ดีไซน์มาให้นะครับโหสวยอันนี้ชอบจากใจเลยตัว spoil เดี๋ยวนะโอ้โหผมเห็น เก้าจุดห้า ไปแล้วอันนึงอ่ะ <laughs> ทำไมไม่ใส่ฝั่งเดียวกันให้หมดนะครับพี่ โอ้โห แล้วจะใส่มาทำไมตรงกลางเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร มาดูกันต่อนะ อันนี้เรายังไม่เห็นนะ แต่อันสุดท้ายเนี่ย เก้าจุดห้า แน่นอน ถ้าเราได้ สิบ อีกสักอันหนึ่งเนี่ย ผมจะดีใจมากๆเลยครับ แล้วมาดูกันว่าการ์ด tag team ของเราอันนี้จะเป็น อะไร โอ้เป็น เก้าจุดห้า อีกเหมือนกันนะครับ เป็น Edge กับ Surface เห็นป่ะ Surface เองเนี่ย โดนหักค่อนข้างเยอะนะครับ ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นความชำนาญของเขาเลยมั้งเนี่ย เพราะว่า Surface เองเนี่ย มันจำเป็นจะต้องใช้ความละเอียดอ่อน แล้วก็ส่องดีๆเนี่ยถึงจะเห็นนะครับ อันนี้ผมมั่นใจว่ามองตาเปล่าเขาไม่น่าจะเห็นเหมือนกันนะ และเป็นการ์ด tag team นะครับโทเกปี้ แล้วก็ฮะชื่อปีเหรอแล้วก็พูริรินนั่นเองนะครับ สวยงามมัน เก้าจุดห้า นะแต่เสียดายนะเนี่ย เห็นปะพอมันเป็น เก้าจุดห้า สอง อันเองเนี่ย มันเหมือนแบบเราขาดอีกแค่จุดห้าแล้วจะสอบผ่าน อันนี้น่าเสียดายนิดหน่อยนะครับ เป็น เก้าจุดห้า ต่อไปอีกหนึ่งอันนะ ต่อไปผมจำไม่ได้แล้วว่าการ์ด tag team อันไหนที่ผมส่งไปแล้วผมชอบนะครับจำไม่ได้แล้วอะส่งไปสักพักหนึ่งเหมือนกัน และนี่กว่าจะเปิดก็นานเหมือนกันนะครับ อันนี้อันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันที่หกนะครับ มา หนึ่ง สองฮึบ ได้ เก้าจุดห้า เหมือนกันและเหมือนเดิมนะครับ Surface กับ Edge อีกแล้วนะ โอ้เป็นเลชแรมกับชาลิซาดนั่นเองนะครับ อันนี้ถ้าได้ สิบ จะดีมากเลยนะ แต่ว่าไปโดนเรื่องของ Edge กับ Surface ไป น่าเสียดายนะครับ แต่ดูจากการหัก เก้าจุดห้า แล้วเนี่ย Surface น่าจะหนักเหมือนกันนะ หลังจากที่เราดูตัวอย่างตอนต้นคลิปไปนะครับ แต่นี้มันมองตาเปล่าไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวผมลองพยายามส่องอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น เก้าจุดห้า นะ ตอนนี้ เก้าจุดห้า รัวนะครับ เรายังไม่ได้เห็น สิบ มากกว่า หนึ่ง ใบเลย เราหวังว่าจะเจออีกสักหนึ่งใบนะครับ tag team ใบต่อไปจะเป็นฮึบสิบ สิบ สิบมาแล้ว โอ้ Surface โดนหักอีกแล้ว <laughs> อาจารย์ โอ้โห เข้มเกิน Surface เป็น เก้าจุดห้า เนี่ย เป็นชาริซาดกับไบเซนใช่ไหมเออ หรือว่าลิซาดอนกับไทเรนานั่นเองนะครับ อันนี้ได้เป็น สิบ อีกหนึ่งใบนั่นเองนะ ถึงแม้จะไม่ใช่ สิบ ทอง แต่ผมดีใจมากๆแล้วนะฮะ โอ้ย ได้ สิบสอง ใบ เราสบายแล้ว วันนี้ผมสบายใจแล้ว <laughs> ถ้าได้สิบอีกใบที่ผมแบบโดดดีด้าเลยนะครับลุ้นกันต่อสำหรับตัวของการ์ด tag team โปเกมอนการ์ดนั่นเองนะครับ ใบนี้จะเป็น เก้าจุดห้า นะครับ เป็นคาแม็กกับโคจามะนั่นเอง และเหมือนเดิมครับเอจกับ Surface เนี่ย เก้าจุดห้า นะ โอ้โห Surface นี่หักหนักมากเลยเนี่ย เพราะว่ามันน่าจะเป็นรอยที่สามารถถ่ายรูปได้อะเออ คือจริงๆ ถ้ากล้องมันจับมองไม่เห็นหรือมุมไหนมันจับไม่ได้จริงๆ ผมคิดว่าเขาก็ไม่น่าจะหักนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยหักปุ๊บแปลว่ามันชัดเจนแล้ว มันมีมันมีรอยแบบชัดเจนมากๆนะครับ แต่ centering กับ corner อะไรส่วนใหญ่ผมจะเช็คค่อนข้างดีเลยนะ centering ถ้าสังเกตเห็นเนี่ยมันแทบจะไม่มีอันไหนโดนหักเลยนะ อันนี้ผมก็คัดการ์ดไปแล้วนะ ประมาณนึง แต่เดี๋ยวผมต้องทำ challenge กับการส่งเกรด SQC ซะหน่อยแหละ น่าจะสนุกดีนะครับ น่าจะสนุกดี อ่า เป็นบัสตอยไป เอาข้างล่างออกก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามัน เก้าจุดห้า อยู่แล้วนะครับ อันนี้ โอ้โห แล้ว เก้าจุดห้า ถูกอันซะด้วย โอ้โห เป็นเกรกนินจานั่นเองนะ กับโซลาอาร์คนะครับ อู้ใบนี้ผมอยากให้ได้สิบมากๆเลยอะโอ้โห แต่ Surface โดนหักไปที่เก้าเลย โอ้โห จุดห้าอีกแล้ว จุดห้าอีกแล้ว จะได้สิบมันไม่ได้ โอ้ อันนี้เรียกว่าโดนคุมกำเนิดปะเนี่ย <laughs> เหลือจุดห้าไม่ได้นะครับสิบ เก้า สิบ สิบนะครับถ้าได้อีกแค่จุดห้าเนี่ยแต้มรวมของเราจะได้ถึงสิบเลยนะครับโอ้อันนี้อยากเห็นเลยเพราะว่าถ้าโดน surface หักเหลือเก้าเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะสำหรับการที่มีตำหนินะครับคือถ้ามาสมมติว่ามันเป็นด้านหน้าก็โอเคแต่ถ้าบอกโหถ้าเกิดด้านหลังนี่ผมก็จะเซ็งๆนิดนึงนะเพราะมันน่าจะเห็นชัดแต่ผมไม่ได้สังเกตอะไรเงี้ยโอเค เก้าจุดห้า นะครับสิบสองใบและ เก้าจุดห้า ทั้งหมดนะเรายังไม่ได้เก้าสักใบหนึ่งเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วได้เก้าสักใบหนึ่งก็คงดีมั้ง <laughs> ลองสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนจากการ์ดโปเกมอนไปตัวของ Union Arena นะจะเป็นตัวอะไรได้สิบเก่งก้า yes <laughs> แล้วโดนคุมกำเนิดที่ surface อีกแล้วโอ้โหอีกนิดเดียวผมจะได้สิบทองแล้วถ้าได้ตัวสิบทองของเกงก้ากับเมมิคิวนะครับโอ้โหยังเดือดเลยแต่สิบผมก็รับครับโหได้สิบสามใบเลยเหรอเฮ้ยผมก็คัดดีเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นเถอะใบนี้ได้สิบถูกใบนะเพราะว่าใบนี้ผมชอบที่สุดในที่ผมส่งไปเลยนะครับลองลงมาเนี่ยก็เป็นนกสามตัวนั้นเนาะเอ้ย ใบที่ผมชอบได้สิบหมดเลยเอ้ยผมโอเคนะเฮ้ยผมโอเคนะถึงไม่มีสิบทองก็ไม่เป็นไรนะครับมาดูใบสุดท้ายกันผมจะเปิดแบบท่าพิเศษเลยหนึ่ง สองฮึบ เก้าจุดห้า นะครับเป็นไลชูสองตัวนะเอออันนี้เป็น tag team มานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะโดนหักของ surface กับ Edge อีกแล้วนะสังเกตเห็นไหมครับว่า centering เองเนี่ยผมผมคัดมาเยอะจริงๆนะว่ามันได้นะครับแล้วก็เลยลองส่งไปแต่อันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นเราอาจจะต้องโฟกัสเรื่องของ surface หนักกว่าเดิมมากๆนะครับอาจจะลองพยายามหาแสงอะไรมาฉายให้เห็นให้ได้ชัดนะว่าเอ้ยใบนี้มันมีโอกาสที่จะได้สิบหรือเปล่าเพราะว่าถ้า เก้าจุดห้า เนี่ยผมว่ามันไม่ได้มีแค่รอยสองรอยนะมันน่าจะแบบ สี่ห้ารอยได้มั้งแปลว่ามันน่าจะเยอะพอสมควรนะแปลว่าอีกหนึ่งอย่างก็คือเราสามารถจะเช็คเองได้นั่นเองนะครับสำหรับในกองแรกเองเนี่ยเราได้สิบทั้งหมดถึงสามอันเลยนะสามป่าวะสามดิเดี๋ยวผมวางแยกผิดกอง <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวอึ๊บอ่ะสิบ สามใบด้วยกันนะครับโอ้โหอย่างแบบผมก็ฝีมือดีนะ <laughs> เป็นนกสามตัวเป็นเกงก้าแล้วก็เป็นตัวของลิซาดอนนะครับสามอันนี้โอ้สวยงามแต่อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากให้มันได้สิบเยอะที่สุดในบรรดาทุกอันแล้วนะเพราะว่าการ์ดใบนี้เองเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า memory นะครับในการที่ได้ใบนี้มาด้วยกันกับเพื่อนนะครับมันก็จะสามารถแบบเออถ้ามันได้สิบเองเนี่ยมันจะแบบว่าตั้งโชว์ได้อย่างภาคภูมิใจแต่ทั้งนี้เนี่ย เก้าจุดห้า ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเกรดอะไรเป็นพิเศษหรอกเราเกรดเพราะว่าจะได้เก็บไว้เอามาดูแล้วก็นึกถึงวันวานที่เราได้การ์ดใบนี้มานั่นเองนะครับเพราะว่าการ์ดแต่ละใบเองเนี่ยที่เราส่งไปเกรดมันก็แล้วแต่คนเนาะบางคนส่งเกรดไปเพื่อให้มีมูลค่ามากขึ้นของผมมันก็มีบ้างแหละที่ตั้งใจส่งให้มีมูลค่านะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือตั้งใจส่งเพื่อจะได้เก็บเป็นความทรงจำนั่นเองเนาะแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับจะส่งได้แบบไหนก็ได้เช่นกันนะประวัติของการ์ดใบนี้นะครับก็คือการสุ่มสำหรับร้านกูดกูดคาร์ดนั่นเองนะในการสุ่มครั้งนี้เองเนี่ยผมกับพ้องเพื่อนนะครับสุ่มได้คิริโตะมาสามใบ <laughs> ถ้าใครติดตามคลิปของเอ Master Set ของ Celestan อี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะรู้ว่าผมได้ใบนี้มาเพราะอะไรนะครับ แล้วก็การ์ดนี้เป็นการ์ดของคุณเจดวาซ่าให้ผมมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีความทรงจำกับการ์ดใบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางพี่ที่ขายสุ่มนะครับ แล้วก็เพื่อนพ้องที่เราไปสุ่มด้วยกันในวันนั้นด้วยแล้วกันเนาะอ๋อนี่เขาให้การ์ดเซเวอร์มาด้วย ดีจริงๆ แล้วก็นี่ให้คืนมาด้วย <laughs> ใบสุดท้ายแล้วครับสำหรับในคลิปนี้นั่นเอง ผมขอให้มันเป็น สิบ นะครับ โอกาส เก้าจุดห้า เนี่ยมันสูงมากๆจริงๆ และผมมั่นใจว่าถ้าจะโดนหักก็คงเป็น Surface ถ้าได้ สิบ มันจะเจ๋งมากๆ ดูพร้อมๆกันนะ หนึ่ง สอง ฮึบ โอ้เป็น เก้าจุดห้า จริง แต่โอ้โหทำสวยนะเนี่ย โอ้โห มันเหมือนแบบต่อการ์ดขึ้นไปเลย แล้วมันเป็นทรงเดียวกันเลยนะครับ และแน่นอนนะโดนไปที่ Surface อีกแล้วนะ อันนี้โดนหักเหลือ เก้า นะ โอ้โห ถ้าได้ เก้าจุดห้า คือ สิบ แล้ว โอ้ยอีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวต้องไปดูนะว่า ตัวของตำหนิการ์ดมันเป็นยังไงนะ เพราะว่าถ้าเราเห็น pattern เดียวกันของการ์ด Union Arena เนี่ย เราอาจจะพยายามหา แล้วก็พยายามเช็คการ์ดให้ได้ดีได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อันนี้คือผมชอบมาก มันให้ความแบบว่าธีมเดียวกันเลยอ่ะ คือสีมันจากข้างล่างไปข้างบน โห ดูดีมากๆเลยนะครับ มันอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมนะ แต่เนี่ยแหละมันเป็นกรอบที่ผมตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สวย อันนี้เรียกว่าตามบีฟนะครับ <laughs> และแน่นอนครับเป็น เก้าจุดห้า อันนี้ก็บอกได้ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเราสามารถที่จะคัดเกรดการ์ดได้ขั้นต่ำคือ เก้าจุดห้า แล้วนะครับ ไอ้พวก เก้า อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีโผล่มาเลยจากที่ผมคัดไปส่งเกรดกับ SQC นั่นเองนะครับ โอเค ผมไม่ได้รู้จักเป็นพิเศษนะตัวเนี้ย เดี๋ยวผมเข้าไปดูว่าเขาคือใครนะครับ <laughs> อย่างที่ผมบอกว่าเราเอามาเกรดอย่างเดียวเลย คือเราเอามาเพื่อเก็บความทรงจำเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ทั้งหมดทั้งปวงก็จะมีทั้งหมด สิบสาม อันด้วยกันนะครับ โอเค สวยงามมากๆเลยนะงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจบคลิปเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ผมคิดว่าคลิปน่าจะยาวมากประมาณหนึ่งเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะมาในส่วนของ pattern ใหม่ในการเกรดการ์ดกับ SQC ฝากติดตามสำหรับ อี พี สาม กันด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบ ถ้ากันยังไงหรืออยากมี comment อะไรยังไงผมฝากนะครับ comment ข้างล่างไว้ด้วย จะไม่ต้องแชร์ก็ได้แต่มา comment คุยกันหน่อยก็ยังดีนะฮะสำหรับนี้ลากันไปก่อนแล้ว <laughs> ผมขออวดกันเถอะ อยู่ไหนการ์ดของผมที่นี่ไง นี่ เบอร์สิบ <laughs> ขอบคุณมากครับผม